สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องใบพัดโฮโลแกรมแบรนด์วิกรุ่น Z3H ให้ดูกันนะคะ แต่ว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบกับแบรนด์ DC Lab ด้วย มาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะคะ ตัวแป้นวัสดุเป็นพลาสติกขนาดใหญ่กว่า DC Lab อาจจะดูเกะกะสายตานิดนึง แล้วก็ดูก้องแก๊งหน่อยๆ แต่ว่าน้ำหนักเบากว่า ของแบรนด์ DC Lab ตรงวัสดุแป้นเขาจะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใบพัดถึงอีกใบพัดหรือว่าขนาดภาพที่ได้ 64 เซนติเมตร ตรงกลางจะสังเกตว่าเห็นมีจุดเว้นไว้ 1 จุด ถ้ามองใกล้ๆถึงจะเห็นมองไกลก็ไม่เห็นค่ะ เม็ด LED เรียงชิดติดกันเกือบเสมอใบพัด มีทั้งหมด 960 ดวง ถือว่าให้มาเยอะมาก แต่เดี๋ยวไว้ไปดูภาพจริงกันอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นแท่นยึดติดผนังจะเป็นแบบ 3 ขา แล้วก็รูเสียบอะแดปเตอร์จะอยู่ด้านข้าง อาจจะไม่ค่อยสวยงามเรื่องสาย แต่ว่าข้อดีคือตอนติดตั้งสะดวกกว่าค่ะ แล้วก็ด้านหลังนี่คือจะไม่มีอะไรแล้วนะ มาแบบโล่งๆเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์ DC Lab เขาจะมีไฟสถานะบอกเรา 2 จุด ว่าตอนนี้ไฟ ขึ้นพร้อมใช้งานหรือยัง หรือว่าเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่หรือเปล่า แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เครื่องใช้พร้อมใช้งานอยู่ไหม แล้วก็ปุ่ม รีเซ็ตก็ไม่มี ดังนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นเราจะทำยังไง เราจะต้องถอด SD card ออกมา แล้วก็ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์เพื่อตั้งค่าอย่างเดียวนะคะ ปุ่ม Repair Remote ก็ไม่มี ต่อมามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี อะแดปเตอร์ แล้วก็มีสายไฟอะแดปเตอร์ แล้วก็มีแท่นยึดที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีตัวรีโมท รีโมทนี่คือขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันปุ่มบนรีโมทเนี่ยอาจจะใช้บางรุ่นอาจจะใช้ไม่ได้ครบทุกปุ่มนะคะ ปุ่มบนรีโมทจะมีปุ่มใช้งานอะไรบ้างก็คือจะมี on ก็คือเปิด มี off ปิด แล้วก็รูปสามเหลี่ยมซ้ายขวาก็จะเป็นเล่นไฟล์ถัดไปหรือว่าย้อนกลับมานะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียง แต่บอกก่อนว่าปุ่มอันนี้ใช้งานไม่ได้ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ยังใช้งานไม่ได้ค่ะ แล้วก็เป็นปุ่มลูกศรวนนะคะ 2 อันซ้ายขวา แต่ว่าจะแตกต่างกันที่อันนึงมีเลข1ก็หมายถึงว่าจะเป็นกดวนลูปของไฟล์นั้น แล้วก็ถ้าเราไม่อยากให้มันวนลูปเราก็ไปกดปุ่มที่มันไม่มีเลข1ก็คือหยุดวนลูปเล่นตามปกติค่ะ มาดูเรื่องของสเปคกันบ้างนะคะ ถ้าเทียบสเปคกับแบรนด์ DC Lab อย่างรุ่น 60H 65X เนี่ยถือว่าสเปคเขาค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว ทั้งเรื่องของความเร็วในการหมุนใบพัด เรื่องความสว่างของภาพ แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยคือแบบไม่กักเลย เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธก็ได้ มี Wi-Fi เชื่อมต่อแอปบนมือถือ หรือจะเชื่อมผ่านระบบคลาวด์เชื่อมต่อหลายตัวแบบแผง Union Screen ก็ยังทำได้นะคะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆ แต่เดี๋ยวเราไปชมภาพจริงเปรียบเทียบกันดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่เขาเคลมมาเนี่ยมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่า ไปจ้า หลังจากที่เราดูวิดีโอเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ภาพที่เราดูเนี่ยสายตาจริงกับกล้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนเรื่องคุณภาพเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขายังสู้ DC Lab ไม่ค่อยได้ ทั้งเรื่องของความ smooth คมชัด ความสดของสีหรือว่าความสว่างยังสู้ไม่ได้จริงๆกับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็คือไม่ค่อยตรงนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ ถ้าเราดูเครื่องเดี่ยวๆ ไม่ได้แบบเอามาเปรียบเทียบกันจะๆเนี่ย ส่วนตัวเบลคิดว่าภาพเขาก็ยังดูโอเค แล้วก็สวยงามใช้งานได้ปกติค่ะ ต่อมามาดูสิ่งสำคัญกันบ้างนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า 3D LED Fan มีทั้งบน Android แล้วก็ iOS นะคะ หน้าตาแอปเนี่ยดูเรียบง่ายใช้งานไม่ยาก วิธีการเชื่อมต่อกับเครื่องก็เหมือนกันเลย คือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็เข้ามาหน้าแอปก็จะเจอเครื่องเลย ฟังก์ชันหลักของแอปที่ให้มาเนี่ย คือเราสามารถอัปโหลดรูปหรือว่าวิดีโอได้ ตั้งค่าความสว่างได้ ตั้งองศาเครื่องก็ได้ เหมือนกับแบรนด์ DC Lab เลยค่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันที่แอป DC Lab ไม่มีแต่เจ้าตัวรุ่นนี้มีนะคะ นั่นก็คือการทำไฟล์ 3D จากรูปในมือถือเราเลยสามารถทำได้ทันที หรือจะเป็นข้อความ 3D ก็ทำได้ ซึ่งแบรนด์ DC Lab เนี่ยทำไม่ได้ โดยที่เราสามารถ custom พวกสี ฟอนต์หรือใส่เอฟเฟกต์ได้นิดหน่อย แต่บอกก่อนนะคะว่า ยังไม่รองรับภาษาไทย สำหรับตัวเลือกนี้เบลว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลางบน้อยในการทำไฟล์ 3D นะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ใช้ในงานอีเวนต์พอจะมีเวลามีงบเนี่ยก็แนะนำให้ไปทำไฟล์ข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาอัปโหลด เพราะว่ามันจะสวยกว่าค่ะ เพราะถ้าทำผ่านแอปตัวนี้เลยเนี่ยมัน custom ได้น้อยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวแอปยังสามารถให้เราเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็ password ของตัวเครื่องได้ด้วย ซึ่งอันนี้ DC Lab ก็ทำไม่ได้เช่นกัน แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วเราลืมเนี่ย ต้องถอด SD card แล้วก็ไปรีเซ็ตผ่านโปรแกรมเขาเท่านั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในแอปเนี่ยยังมีฟังก์ชันควบคุมระยะไกลผ่านระบบคลาวด์ และการเชื่อมต่อแบบกรุ๊ปหรือว่า Union Screen ด้วย ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ในแอปนี้แอปเดียวเลย ง่ายกว่าแบรนด์ DC Lab มาก ๆ เลย ซึ่งจริงๆ เนี่ยมันมีdetail เยอะมากเรื่องการเชื่อมต่อผ่านระบบคลาวด์แล้วก็การเล่นแบบกรุ๊ป ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เพื่อสอบถามได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราดูข้อดีกันไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อจำกัดของรุ่น Z3H กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธได้ แต่เท่าที่ลองมายังไม่สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธที่เวอร์ชั่นมากกว่า 5.0 ได้เลย และเครื่องจะเลือกการเชื่อมต่ออัตโนมัติเองกับลำโพงที่ใกล้มันสุด เราไม่สามารถเลือกเองได้เลย ว่าจะให้ไปต่อกับลำโพงตัวไหน ดังนั้นถ้าใครคิดจะไปเชื่อมต่อออกเสียงในฮอลล์ใหญ่ ๆ ที่มีอุปกรณ์เยอะๆนะคะ ต้องพิจารณาอาจจะเหมาะใช้แค่อยู่ในที่ส่วนตัวหน่อย อย่างในร้านค้าตัวเองหรือในพิพิธภัณฑ์พอได้อยู่ค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือรีโมทอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาไม่สามารถทำการ pair หรือว่าล็อกรีโมทได้เลย ดังนั้นถ้าใครเอาไปใช้ในฮอลล์แล้วมีบูธรอบข้างเราใช้แบรนด์เดียวกับเราเนี่ย ในการกดรีโมทจะต้องระวัง ถ้าเขากดหรือเรากดมันก็จะส่งผลกระทบไปทั่วบริเวณรอบๆเลยค่ะ เรื่องที่3นะคะก็คือไม่สามารถตั้งจำนวนรอบที่เล่นไฟล์ได้ สั่ง skip หรือ loop ในแอปไม่ได้ การเรียงลำดับไฟล์ที่เล่นต้องอาศัยการเปลี่ยนชื่อไฟล์เอานะคะ ไม่สามารถลากวางได้เหมือนแบรนด์ DC Lab เรื่องที่ 4 ตัวโปรแกรมบน Windows เน้นเอาไว้ใช้ format หรือว่าตั้งค่า SD card ทีละหลาย ๆ เครื่องแค่นั้นนะคะ เรื่องที่ 5 การเล่นไฟล์แบบกรุ๊ปหรือ Union Screen ต้องมี Wireless Router ในการเชื่อมต่อหรือว่า sync ด้วย ดังนั้นถ้าเราเอาไปติดตั้งในที่ที่มีสัญญาณรบกวนเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเสถียรอาจจะหลุด sync กันได้ค่ะ เรื่องที่ 6 นะคะ เครื่องตัวนี้เนี่ยเสียบปลั๊กเราก็ติดทันทีเลย ไม่สามารถตั้งค่าเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเป็นของแบรนด์ DC Lab เรายังตั้งค่าเลือกได้ว่าให้เครื่องติดเลยไหม หรือจะให้เรารอสั่งหมุนจากแอป หรือรีโมทก่อนค่ะ สรุปนะคะ ถ้าให้เทียบกับแบรนด์ DC Lab เนี่ย เจ้าเครื่อง Z3H ในเรื่องของคุณภาพของภาพที่ได้ วัสดุความคงทน แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆในการใช้งานเนี่ยยังสู้แบรนด์ DC Lab ไม่ได้นะคะ แต่พอมาดูในเรื่องของราคา เครื่อง Z3H เนี่ยจะราคาถูกกว่า 60H ของแบรนด์ DC Lab ค่อนข้างมาก อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณากันนะคะว่าคุ้มค่าหรือเปล่า ส่วนตัวเบลเนี่ยก็จะแนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานหนัก ไม่ได้ใช้งานทุกวันเน้นเปิดทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้เน้นใช้ฟังก์ชันอะไรมาก เจ้าเครื่อง Z3H นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ